ปฏิปทาที่เป็นสัปปายะแก่การบรรลุนิพพาน นัยยะที่สอง ภิกขุทั้งหลายเราจะแสดงปฏิปทาที่เป็นสัปปายะแก่นิพพานแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ปฏิปทาที่เป็นสัปปายะแก่นิพพานนั้นเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้ย่อมเห็นว่าจักษุเป็นทุกข์ รูปเป็นทุกข์ จักษุวิญญาณเป็นทุกข์ จักษุสัมผัสเป็นทุกข์ แม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัยก็เป็นทุกข์ ย่อมเห็นว่าโสตะเป็นทุกข์ เสียงเป็นทุกข์ โสตวิญญาณเป็นทุกข์ โสตสัมผัสเป็นทุกข์ แม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัยก็เป็นทุกข์ ย่อมเห็นว่าคานะเป็นทุกข์ กลิ่นเป็นทุกข์ คานะวิญญาณเป็นทุกข์ คานะสัมผัสเป็นทุกข์ แม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะคานะสัมผัสเป็นปัจจัยก็เป็นทุกข์ ย่อมเห็นว่าชิวหาเป็นทุกข์ รสเป็นทุกข์ ชิวหาวิญญาณเป็นทุกข์ ชิวหาสัมผัสเป็นทุกข์ แม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยก็เป็นทุกข์ ย่อมเห็นว่ากายะเป็นทุกข์ โผฏฐัพพะเป็นทุกข์ กายวิญญาณเป็นทุกข์ กายสัมผัสเป็นทุกข์ แม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัยก็เป็นทุกข์ ย่อมเห็นว่ามนะเป็นทุกข์ ธรรมเป็นทุกข์ มโนวิญญาณเป็นทุกข์ มโนสัมผัสเป็นทุกข์ แม้สุขเวทนาทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยก็เป็นทุกข์ ภิกขุทั้งหลายนี้แลปฏิปทาที่เป็นสัปปายะแก่นิพพาน